ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง nanamanga ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลย อำนาจในการบัญชาการกองกำลังทหารฟาฮิเลีย จะถูกส่งมอบให้กับอาชาและเซนา ในส่วนของท่านพี่คาเนียนั้น น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้มีแผนจะให้เธอทำงานอะไรทั้งนั้น ถ้าอยากจะรู้เหตุผลแล้วก็ ก็ลองคิดดูสิ ถ้าหากค่ายทหารถูกทำลายราบคาบภายในวันเดียวขึ้นมา จะทำยังไง ฮ่า เห็นเธอแสดงท่าทีแบบนี้ทันทีที่มาถึงค่อยสบายใจหน่อยที่เธอดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ว้ายหิมะล่ะ ขอฉันเดินไปเล่นแป๊บนะ เอาละ พวกเราไปทำงานกันเถอะ ประชากรทั้งหมดภายในอาณาเขตฟาฮิเลียมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน แบ่งออกเป็น สิบสอง หมู่บ้าน แสดงว่าต้องมีระยะห่างระหว่างหมู่บ้านพอสมควรสินะ ส่วนใหญ่เป็นนายพรานที่ล่าสัตว์มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆ ไม่มีผู้ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ อีกทั้งจำนวนประชากรยังส่อแววลดลงอย่างต่อเนื่อง นี่มันคืออะไรเนี่ย ไม่ใช่แค่รกร้าง แต่มันเข้าขั้นหายนะแล้วไหมล่ะ แม้แต่ทางวังหลวงก็ยังไม่เก็บภาษีจากอาณาเขตแห่งนี้ เป็นทั้งนโยบายในการละเว้น รวมถึงปล่อยปละละเลย อดีตลอร์ดแห่งดินแดนนี้มัวทำอะไรกันอยู่นะ โอ้ นี่คือสมุดบัญชีสินะ ไหนขอลองดูสิ ดูมีความทะเยอทะยานและความพยายามที่จะกอบกู้อยู่แฮะ แต่เนื่องจากสภาวะขาดแคลนมากเกินไป จึงไปกู้เงินจากอาณาเขตอื่น ลอร์ดคนก่อนๆนี่ สุดยอดจริงๆเลยแฮะ ล้มละลายเห็นๆเลยไม่ใช่หรือไง ล้อกันเล่นหรือไงฟะ แค่นี้ก็ไม่มีทางจะไปอยู่แล้ว หมอนั่นเป็นพวกไม่สนตำราเรียนหรือไงกัน เฮ้อ ต้องกำหนดอนาคตตัวเองใหม่ซะแล้วสิ สถานที่แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่านะ อาจเป็นเพราะประชากรน้อย ต้นไม้ส่วนใหญ่เลยถูกละเลยงั้นเหรอ การสร้างกำไรจากกระดาษพอไหวไหมนะ กระดาษที่นี่พอมีค่าบางทีอาจจะคุ้มก็ได้ ยังไงสินค้าของฉันก็ยังขายได้เรื่อยๆแล้วนะ เพราะงั้นตอนนี้อย่าเพิ่งกังวลอะไรเลย เอาล่ะ สำหรับแผน ไปพบผู้มีอำนาจที่แท้จริงในดินแดนแห่งนี้กันก่อนเลยดีกว่า หากลอร์ดไร้ความสามารถ แล้วใครกันคือผู้มีอำนาจที่แท้จริงในดินแดนแห่งนี้ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เรียกตัวหัวหน้าหมู่บ้านทั้งหมด อย่าให้พลาดแม้แต่คนเดียว และบอกให้พวกเขาเข้าพบเป็นการส่วนตัวด้วย วันรวมตัว มากันแล้วเหรอ อืม สมกับเป็นชนเผ่าที่ล่าสัตว์ในอาณาเขตอันหนาวเย็นแบบนี้จริงๆ พวกเขาดูแข็งแกร่งมากจริงๆ คงจะจับหมาป่าด้วยมือเปล่าได้เลยด้วยซ้ำ เป็นเกียรติที่ได้พบพะยะค่ะ ท่านลอร์ด ผมเอเรลเออร์นิเซียขอฝากตัวด้วย หวังว่าผมจะเป็นหลอร์ดที่ดีให้กับทุกคนได้นะครับ ฉันก็เหมือนกับเด็กที่มีแค่อำนาจ บางทีข้างในของพวกเขา อาจจะกำลังถอนหายใจเลยด้วยซ้ำ ฉันไม่ปล่อยให้พวกเขาดูถูกฉันหรอก ว่าแต่ คนคนนั้นดูเป็นหัวหน้าหมู่บ้านที่เด็กมากเลยนะครับ ผมแน่ใจว่าให้ตัวหัวหน้ามาด้วยตัวเองนี่นา บิดาของกระหม่อมทำหน้าที่ถึงเมื่อปลายปีก่อนแล้วพะยะค่ะ เพียงแต่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อต้นปีพะยะค่ะ ตอนนี้กระหม่อมเลยสืบทอดตำแหน่งของบิดาแทนพะยะค่ะ จ้าจ้า ฉันรู้จักเอกสารอยู่แล้วนะ ฉันไม่ได้จะใจร้ายอะไรขนาดนั้นสักหน่อย เอาล่ะ งั้น สิ่งเดียวที่ฉันจะทำก็คือการแสดงให้เห็นถึงอำนาจของฉันยังไงล่ะ ยังไงซะ ผมว่าการคุยครั้งนี้อาจจะยาวสักหน่อย ระหว่างเดินทางทุกคนคงจะหนาวกันน่าดู เหตุใดเราถึงไม่คุยไป รับประทานอาหารไปล่ะ อะไรนะพะยะค่ะ ในโลกใบนี้ชนชั้นล่างเกลียดอะไรมากที่สุดรู้ไหม ก็เกลียดการกินข้าวกับพวกชนชั้นสูงยังไงล่ะ กล่าวคือกินข้าวกับเจ้านายตัวเองนั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าผมเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด ฉะนั้นอย่าได้รีรอที่จะกินอาหารแพงๆพวกนี้เลย ถึงแม้ผมอาจจะไม่มีอะไรกิน แต่ก็ไม่ต้องสนใจหรอก เข้าใจไหมล่ะ นี่อาจจะเป็นงานเลี้ยงที่แย่ที่สุดที่เคยมีมาเลย <laughs> ดูเหมือนว่าบรรยากาศที่เหมือนกับกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เต็มไปด้วยเบาะหนามนี่สิ น่าสนุกชะมัด ทุกท่าน ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหม หรือว่ายังเกรงๆอยู่ ไม่พะยะค่ะท่านลอร์ด พวกเราสบายใจสุดๆพะยะค่ะ บอกตามตรง ฉันละเกลียดบรรยากาศอันหนักอึ้งแบบนี้สุดๆ ฉันถึงขั้นต้องไปฝึกมาเลยนะรู้ไหม <laughs> ฮ่าฮ่าเอเรียเวอร์ชันจริงจัง ไม่เหมาะเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห อันที่จริงผมก็อยากเลี้ยงอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับ แต่ช่วยอดทนกันไปก่อนละกันนะ ไม่พะยะค่ะ พวกเราซาบซึ้งในน้ำใจของท่านลอร์ดอย่างหาที่สุดมิได้เลยพะยะค่ะ ไม่ได้สนใจสิ่งที่ฉันพูดเลยสักนิดนี่ แม้มันจะเป็นแค่เนื้อธรรมดาธรรมดา แต่ฉันก็ไม่ได้เสิร์ฟอาหารมื้อแบบนี้เพราะไม่มีเงินหรอกนะ นี่มันเกลืองั้นเหรอ ใช่แล้วละ เกลือที่มีค่าเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเนื้อหมักเกลือ แม้ว่าฉันจะเป็นลอร์ดของที่นี่ แต่การทานอาหารร่วมกันแบบนี้ ทำให้รู้สึกเหมือนได้ทานอาหารกันระหว่างครอบครัวเลย และเป็นสัญญาณของความใกล้ชิดสนิทสนมกันแบบที่พวกคุณเป็น ลอร์ดคนก่อน คงทำให้พวกคุณลำบากกันมากเลยสินะครับ การที่ลอร์ดไร้ความสามารถเอาแต่ไล่ตามอุดมคติของตัวเองโดยไร้หลักการ คนที่ลำบากก็คือพวกคุณ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ แต่ว่าพวกคุณพอใจหรอครับ หากพวกคุณยังคงนโยบายที่จะทำแบบเดิมต่อไปอีกสักสิบปี สถานที่แห่งนี้จะต้องล่มสลายอย่างแน่นอน ถึงแม้คุณจะเอาชีวิตรอดด้วยการล่าสัตว์ แต่ว่าคุณจะอยู่กับสิ่งนั้นไปได้อีกนานแค่ไหนกัน จากนี้ไปผมจะให้คำแนะนำแก่พวกคุณหลายประการเลยครับ อาจมีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจบ้าง ดังนั้นผมจะขอบอกเอาไว้ล่วงหน้าว่า ได้โปรดเชื่อใจผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ องค์ชายตรัสได้ถูกต้องแล้ว องค์ชายช่างเป็นธรรมยิ่งนัก ภาพในหัวของหัวหน้าหมู่บ้าน องค์ชายผู้ยิ่งใหญ่ ไม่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 ต้องเวอร์ขนาดนั้น เป็นพวกคลั่งศาสนากันหรือไง ใครเป็นคนจินตนาการแบบนี้เนี่ย หยุดเลยนะ อย่างไรก็ตาม หากพวกคุณไม่พอใจกับคำสั่งของผม มันก็จะยากหน่อย แต่หากพวกคุณทำตามที่ผมแนะนำ แม้แต่ชาวบ้านทั่วไปก็จะได้กินอาหารแบบนี้ด้วยกันหมดทุกคน เอาล่ะ นี่คือคำสั่งแรก ผมรู้ว่าพวกคุณทราบกันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ผมอยากให้พวกคุณยอมรับผู้คนที่ผมจะพาเข้ามา ทาสที่เราซื้อมาได้ย้ายเข้าไปตามแต่ละหมู่บ้านแล้ว พวกเขาทั้งหมดได้รับการละเว้นและปล่อยให้อยู่กับครอบครัวได้อย่างอิสระในหมู่บ้าน และคนที่มีการศึกษาก็จะได้ทำงานณที่แห่งนี้สมบูรณ์แบบสุดๆ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าการยอมรับพวกเขาเข้ามาคือกระหม่อมไม่ทราบว่าชาวบ้านคนอื่นๆจะว่ายังไงพะยะค่ะ นั่นสินะ ถึงแม้จะได้รับการละเว้น แต่กำแพงที่ตั้งเอาไว้ก็ไม่พังลงง่ายๆ ในมุมมองของพวกเขา พวกนั้นถือเป็นคนนอกด้วยซ้ำ ไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่ได้ขอให้ทุกคนยอมรับ ผมจะแสดงความจริงใจให้เห็นเอง พวกคุณก็รู้ถึงความจริงใจของผมแล้วนี่นา <coughs> อืม พะยะค่ะ กระหม่อมจะพยายามให้เต็มที่พะยะค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยมมาก ลอร์ดทุกคนให้ความรู้สึกแบบพระองค์หมดเลยเหรอครับ เทียบกับลอร์ดคนก่อนๆ ไม่รู้จะเรียกว่าพิเศษดีไหม ลอร์ดส่วนใหญ่ที่ได้รับการแต่งตั้งมาอาณาเขตแห่งนี้ไม่ค่อยจะสนใจดินแดนมากนัก สำหรับพวกเขาที่แห่งนี้คือสถานที่แห่งการเนรเทศอย่างแท้จริง แม้ว่าลอร์ดคนก่อนจะดูพยายามอยู่บ้าง แต่ด้วยคำสั่งที่ไร้เหตุผล ชาวบ้านจึงพากันอดอยากและบาดเจ็บกันเป็นจำนวนมาก แต่ในครั้งนี้ลอร์ดคนใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้ง เด็กหนุ่มที่เพิ่งผ่านวัยบรรลุนิติภาวะมาหมาดๆ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นถึงองค์ชายคนเล็กแห่งราชวงศ์ เหตุใดชีวิตถึงได้บิดเบี้ยวเช่นนี้ ฉันไม่รู้ว่าองค์ชายมาที่แห่งนี้ทำไมกัน ตัวฉันเองก็ไม่ได้หวังอะไรมากนัก ขอแค่ไม่งี่เง่าเหมือนลอร์ดคนก่อนๆ แต่หลังจากได้มองลงไปในดวงตาคู่นั้นแล้ว ฉันก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ เป็นความจริงที่ว่าเขานั้นพิเศษ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะดีขึ้นจริงหรอครับ อืม เวลาเท่านั้นแหละที่จะเป็นบทพิสูจน์ ตอนนี้เราแค่เชื่อใจท่านผู้นั้นก็พอ เฮ้ เป็นแบบนี้เองหรอกเหรอ ท่านเอเรล กำลังตรวจทานเอกสารที่ข้าราชบริพารจัดการก่อนหน้านี้เหรอเพคะ อืม มีบางอย่างต้องเช็คนิดหน่อยน่ะ ตอนที่เข้ามาปกครองแรกๆ ผมมั่นใจว่ามีประชากรอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน แต่พอมาตรวจเช็คดูจริงๆ กลับมีแค่ เก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน รวมชาวบ้านที่ผมพามาก็น่าจะเป็น เก้าพันแปดร้อย คน เทียบกับตอนที่หม่อมฉันเคยประจำการอยู่ที่นี่ มันก็ลดลงจริงๆนั่นแหละเพคะ มันก็จริงอยู่ ถ้าคำนึงถึงช่องว่างระหว่างผมกับหลอดคนก่อนๆ การที่ประชากรมีแนวโน้มลดลงก็คือเรื่องจริง จำนวนทารกแรกเกิดก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน และบางทีปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นความยากจน จากเงินที่เราได้รับมาจนถึงตอนนี้น่าจะพอเอามาหมุนเวียนได้ราวๆ สี่แสนห้าหมื่น โกล หากรักษาสภาพเป็นอยู่ที่มีอยู่ตอนนี้ไปเรื่อยๆ ก็น่าจะอยู่ได้อีกประมาณ ห้าสิบ ปี ไอ้พวกขุนนางเฮงซวย วางแผนจะให้ฉันเน่าเปื่อยอยู่ที่นี่ครึ่งค่อนชีวิตเลยเหรอ พวกแกพยายามจะฆ่าฉันด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่จมโคลนแบบนี้ใช่ไหม ทำฟาร์มที่นี่จะไหวหรือเปล่านะ ไม่ไหวหรอกเพคะ หลอดคนก่อนสนับสนุนเรื่องการเกษตรไม่ทันไรก็ล้มละลายแล้วเพคะ ว้าว ไอ้บ้านั่นมันเพี้ยนสินะ การเกษตรเต็มที่ก็อยู่แบบพึ่งพาตนเอง สุดท้ายแล้วการค้าขายโดยใช้ผลิตภัณฑ์พิเศษคือหนทางเดียวสินะ ดีละ ผมมีความคิดดีๆแล้ว ถึงเวลาเริ่มวางรากฐานสู่การปฏิบัติตามแผนการอันยิ่งใหญ่ ขั้นตอนแรกของการกอบกู้ดินแดนที่ถูกทำลาย อย่างแรกเลย ก็คือถนน เนื่องจากมีหิมะตกหนักบ่อยครั้ง พื้นถนนเลยไม่มั่นคง ทั้งนี้ทั้งนั้นถนนก็ไม่ได้รับการดูแลด้วย อาจจะลื่นตกตายก็ได้ อืม ถ้าเหล่าพ่อค้าประสบอุบัติเหตุระหว่างเดินทางจะทำยังไงล่ะ อะไรนะครับ แผนการก่อสร้างถนนของฟาฮิเลียเหรอครับ พวกเขากำลังรับสมัครกำลังคน แถมยังให้ค่าจ้างที่คุ้มค่าอีก ฟังจากที่พระองค์ตรัสเมื่อวันก่อน แสดงว่าค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเป็นงบส่วนพระองค์ งั้นพวกเราไปกันดีไหม อืม ก็ลองดู โอ้พระเจ้า ทั้งหมดนี่มัน อืม ถ้าเป็นไปได้ตามแผนนี้ล่ะก็ มันจะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยพะยะค่ะ ช่างมันสิ ถึงใช้เวลานานกว่ากำหนดก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ไม่ต้องห่วง ผมจะจ่ายให้เท่าที่คุณต้องการเลย เช่นนั้น พวกเราก็ขอน้อมรับอย่างปิติยินดีพะยะค่ะ พวกเราจะทำให้ดีที่สุด <laughs> ฮ่าฮ่า ติดสินบนจงเจริญ เยี่ยมเยี่ยมแบบนั้นแหละ ทัศนคติของการร่วมแรงร่วมใจกัน ฮึม แบบนี้แหละ ถ้าอยากจะกินก็ต้องทำงาน นั่นคือสัจธรรมของโลกใบนี้ <laughs> เยี่ยมมากเลย อย่างน้อยก็ไม่ต้องสะเทือนเวลานั่งเกวียนแล้ว เอาละไถหิมะตรงอื่นต่อได้เลย ขั้นตอนที่สองของการกอบกู้ดินแดนที่ถูกทำลาย เอ๊ะ อยากตั้งสมาคมการค้าหรือพะยะค่ะ ที่อื่นกระหม่อมไม่ทราบ เพียงแต่ที่ฟาฮิเลีย ช่วยทำแบบเงียบๆได้ไหม พะพะยะค่ะ องค์ชาย อย่างแรกเลย การนำเข้าปัจจัยสี่คือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดในตอนนี้ ถ้าฉันวานหัวหน้าสมาคมการค้าที่ฉันกำลังดูแลอยู่ ไม่เพียงแค่ชาวบ้านเท่านั้น แต่เหล่าพ่อค้าหาบเร่ก็สามารถมาค้าขายที่นี่ได้ ขนนุ่มมากๆเลย ด้วยวิธีนี้ฉันก็จะได้เส้นทางการค้าขั้นพื้นฐานมา ขั้นตอนสุดท้ายของการกอบกู้ดินแดนที่ถูกทำลาย ดามอน พวกเราสร้างและผลิตตอนนี้ได้เลยไหม องค์ชายกำลังคิดที่จะผลิตกระดาษหรือพะยะค่ะ ใช่แล้วละ แน่นอนว่าที่นี่ก็มีกระดาษ แต่เป็นกระดาษคุณภาพต่ำที่แค่แปลงชิ้นไม้สับและผลิตเยื่อกระดาษเท่านั้น ทางอาณาจักรก็เลือกที่จะนำเข้ากระดาษเพราะไม่รู้วิธีการผลิตเช่นกัน ต้องขอบคุณที่ราคามันสูงเกินไป เลยมีแต่พวกชนชั้นสูงใช้ เพราะว่าฉันเห็นมันแต่ในหอสมุดหลวงน่ะ ขนาดเป็นที่นั่นหากไม่จำเป็นพวกเขาก็ยังใช้กระดาษหนังสัตว์แทนเลย กระดาษมีค่ามากแน่นอนพะยะค่ะ หากสามารถผลิตมันได้ ทางเราจะได้กำไรอย่างมหาศาลแน่นอน แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้วิธีการผลิตไม่ใช่หรือพะยะค่ะ องค์ชายทรงรู้วิธีการผลิตงั้นเหรอ <laughs> นี่ ดามอน ถ้าผมไม่รู้คิดว่าผมจะเสนอหรือไง สมกับเป็นองค์ชาย อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายจะอยู่เฉยๆหรือพะยะค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก กรรมวิธีการผลิตต่างกันโดยสิ้นเชิง แถมยังคุณภาพดีกว่าอีกด้วย สามารถยืนยันได้เลยว่า product สองชิ้นนี้ไม่เหมือนกันเลยสักนิด แต่การที่จะผลิตมันออกมาได้ พวกเราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์พวกนี้อย่างน้อย เป็นไงล่ะ ดามอน นี่มัน เป็นอุปกรณ์ที่ครบครันจริงๆพะยะค่ะ เพียงแต่กระหม่อมไม่คิดเลยว่า พวกเราจะทำมันได้ด้วยตัวพวกเราแค่ฝ่ายเดียวพะยะค่ะองค์ชาย หากเป็นพวกยาหรือโพชั่น พวกเราสามารถลองผิดลองถูกได้ตลอด แต่การสร้างเครื่องจักรนั้นต่างออกไป แม้แต่ช่างตีเหล็กของที่นี่ยังสร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมาไม่ได้ง่ายๆแน่เลยพะยะค่ะ แต่ว่าหากเป็นดอฟของเมืองหลวง น่าจะพอเป็นไปได้พะยะค่ะ ดอฟงั้นเหรอ ดอฟที่เปิดร้านช่างตีเหล็กตามถนนในเมืองหลวง และคอยรับคำขอต่างๆใช่ไหมนะ กล่าวกันว่าไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือสิ่งของที่ประณีตและซับซ้อนขนาดไหน พวกเขาก็สามารถสร้างออกมาได้ เยี่ยมเลย การใช้เงินถือเป็นความสามารถพิเศษของผมแล้วนะ ขอตัวไปเอาโกแป๊บนึง จะช้าก่อนพะยะค่ะองค์ชาย หากพยายามซื้อพวกเขาด้วยเงินแบบสุ่มสี่สุ่มห้า พวกเขาไม่รับคำขอของพระองค์หรอกพะยะค่ะ เอ๊ะ พวกเขาเกลียดเงินหรอกเหรอ น่าแปลกจังเลย พวกเขาเป็นพวกทะนงตนมากพะยะค่ะ คำขอที่สามารถดึงจิตวิญญาณของมาสเตอร์แห่งช่างฝีมือออกมาได้นั้นสำคัญกว่าเงินพะยะค่ะ อะไรกัน แค่นั้นเนี่ยนะ เอากลับไป หากพวกเขาไม่พอใจ แม้จะเป็นคำขอของขุนนาง พวกเขาก็ไม่รับพะยะค่ะ เพราะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีฝีมือทางหัตถกรรมมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่านะ แทนที่จะรับเงินจำนวนมากกลับเลือกที่จะใช้ความสามารถและทักษะของตัวเองให้ถึงที่สุด นี่มันไม่ได้เรียกว่าอดมื้อกินมื้อหรอกหรือ อันดับแรกกระหม่อมจะลองส่งไปให้ดอฟที่รู้จัก โอ้ สมกับเป็นดามอน เอาเลยเอาเลย หากกระหม่อมส่งแบบแปลนนี้ไป เชื่อว่าเขาจะต้องสนใจเป็นแน่พะยะค่ะ เยี่ยม งั้นผมฝากจดหมายไปด้วยนะ พะยะค่ะ ไม่กี่วันต่อมา ณ โรงตีเหล็กแห่งเหล่าดอฟ โรงงานเหล็ก อย่ามัวแต่อึดอัด หากงานวันนี้ไม่ก้าวหน้า วันพรุ่งนี้งานก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า ครับทท่านอาจารย์ มีจดหมายมาถึงครับ จดหมายของราชาแห่งซวยอีกแล้วหรือ ฉันเพิ่งจะทำดาบพิเศษให้กับไอ้เด็กที่เป็นองค์ชาย องค์รัชทายาทไม่ใช่หรือไง คำขอเต็มไปถึงปีหน้าแล้ว ฉันรับเพิ่มอีกไม่ได้ ช่างตีเหล็ก อาเคน คราวนี้จะมาเรียกร้องให้สร้างอะไรไร้สาระอีกล่ะ ไม่ใช่ครับ ผู้ส่งคือนักเล่นแร่แปรธาตุเมื่อสิบปีก่อน ดามอนงั้นเหรอ เจ้าเด็กนั่นเองหรือ ฟาฮิเลีย ทำไมเด็กนั่นถึงไปอยู่ที่แบบนั้นล่ะ เฮ้อ มองยังไงก็เป็นของจิ๊บจ้อย ท่านอาจารย์ เบน นายทำคำขอของคนอื่นๆไปจัดการก่อน ค่ะครับ เข้าใจแล้ว ไว้ฉันคุยเสร็จ ฉันจะกลับมา อะไรกัน มีข้อความในจดหมายที่ดูแคลนทักษะของท่านอาจารย์งั้นหรือ เขาถึงดูต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อย ในจดหมายนั่น เขียนอะไรไว้กันแน่นะ